ครับนี่เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่การจะเอาคลัตช์ของโรบินออกนะครับ เพราะว่า คลัตช์ของโรบินเนาะบางบางรุ่นบางอันบางเครื่องมันก็ออกยากนะครับ เคาะแล้วเคาะอีกไม่ออกนะครับ แต่ถ้ามันออกง่ายบางอันนี่แค่เคาะนิดเดียวมันก็ออกแล้วครับ แต่ตัวนี้มันออกยากนะครับ นี่เราถ้าเรามีลูกดูดนะครับ แล้วก็ใช้วิธีนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเอาออกที่ว่า จะไม่ค่อยยากนะครับ เนี่ยเราถอด ถอดคลัตช์ออกนะครับ เนี่ยเราก็ถอด ถอดคลัตช์ออก ทั้งสามตัว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาน็อตใส่อย่างเดิม เพราะว่าเวลาเราเอาคลัตช์ใส่เนี่ยมันมันยากเนาะ ตอนเอาเข้าเนี่ยเพราะว่าเนื้อที่มัน มันก็ลำบาก แล้วถอดเอาคลัตช์มาดึงกับหัวน็อตนี่มันก็จะไม่ค่อยยากนะครับ นี่ครับ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ขันเรื่อยๆนะครับ ลูกดูดมันก็มีอยู่หลายขนาดนะครับ นี่ อืมครับออกแล้วครับ เนี่ยแน่นมากนะครับ นี่อันนี้เคาะนะครับ นี่ลองมาหลายวิธีแล้ว แม้ตอน ตอนก่อนที่เราจะอัดนี่นะครับเราก็ต้องดูนี่ เนี่ยหัว หัวตัวนี้ถ้าเราไม่เอาอะไรรองก่อนเดี๋ยวเกลียวมันก็เสียนะครับ เพราะว่า นี่ครับ มันหัวมันจะไปกดใส่เกลียวเนาะ แล้วก็เอาน็อตที่ เนี่ยครับ ที่มันเล็กกว่า คาเข้าไปแล้วก็เอายันหน่อย แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับมันก็ไม่มีอะไรเสียหาย ครับ คลิปนี้พอนี้พอแค่นี้นะครับ